สวัสดีซีเล่าข่าวเล่าทุกเรื่องที่ล้ำค่ะ ศิลปินสุดฮอตนาทีนี้นะคะฮอตไม่ไหวนั่นก็คือ BLACKPINK นั่นเอง ตอนนี้เขามาจอยกับเกมชื่อดังระดับโลกอย่าง PUBG Mobile แต่แบบว่าจะลงไปเล่นเกมแล้วเจอ BLACKPINK ได้ยังไงเนี่ยสิ น่าสนใจ การ comeback เป็นการสร้างปรากฏการณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจับมือกับ PUBG Mobile เป็นเกมบนสมาร์ทโฟนที่มีคนเล่นมากกว่า 600 ล้านคน ในการโปรโมทอัลบั้มใหม่มีการปล่อย teaser โปรเจกต์ใหญ่เป็นเงาผู้หญิง 4 คนขึ้นมาก่อน แล้วก็มีการอัปเดตก็จะพบกับเครื่องบินแล้วก็กล่อง AirDrop ที่ถูก paint ด้วยสีชมพูโลโก้ของ BLACKPINK ผู้เล่นสามารถฟังเพลง Love Sick Girls ที่เพิ่งเปิดตัวได้ที่ล็อบบี้ภายในเกม PUBG Mobile ด้วยค่ะ กิจกรรมเขาก็จะมีแบบแจกไอเทม แจกรางวัลอะไรเงี้ยดึงดูดเหล่า Blink แฟนๆของ BLACKPINK เนาะก็เป็นกลยุทธ์ของค่ายเกมค่ะที่ใช้วิธีการดึงศิลปินระดับโลก คุณเข้าไปถึงคุณจะเห็นการเปิดบัญชีของสาวๆในเกม แล้วก็สามารถส่งของขวัญให้กับสาวๆได้ด้วย ถือว่าเป็นกลยุทธ์ดึงดูดผู้เล่นหน้าใหม่และเหล่าแฟนคลับให้เข้ามาเล่นอยู่ในเกมนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ จะพามาดูอุปกรณ์ตัวหนึ่งชื่อว่า Gook Stick แท่งตัวนี้มันจะพิเศษยังไงทำอะไรได้บ้าง แล้วเป็นตัวช่วยทำให้เราค้นหาอะไรเจอได้ง่ายขึ้นอย่างไร อย่างนี้ค่ะคุณเวลาเราอ่านหนังสือแล้วเจอคำศัพท์ที่เราแปลไม่ออก อยากได้คำอธิบายเพิ่มเติมส่วนใหญ่เราก็ต้องเข้า Google เสียเวลาพิมพ์เสียเวลาค้นหา แต่ถ้าคุณใช้แท่งนี้ก็จะค้นเจอง่ายขึ้นเพราะว่า Gook Stick เนี่ยเป็นกล้องพร้อม AI วางบนโต๊ะ ก็จะกลายเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่ทำงานคู่กับแอปบนสมาร์ทโฟน ซึ่งรองรับหนังสือขนาดใหญ่สุด A4 กางออกมา 2 หน้า ภายในก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวต่อเนื่องใช้งานกันไป 5 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งมันก็จะสามารถตรวจจับข้อความที่อยู่บนหน้าหนังสือนี่แหละ ศัพท์ไหนแปลไม่ออกแค่คุณจิ้มที่คำนั้นแล้ว Gook Stick ก็จะไป search มาให้ แล้วก็ส่งคำแปลไปยังมือถือทันที นอกจากศัพท์จะเป็นคำหรือประโยคก็ได้ ยังสามารถคัดลอกข้อความที่ต้องการส่งไปที่มือถือ เพื่อให้ใช้งานต่อได้ไม่เสียเวลาพิมพ์ค่ะ ตอนนี้นะคะสามารถรองรับได้ทั้งหมด 12 ภาษาเลยทีเดียวนะ หนึ่งในเรื่องที่ตอนที่เรารีวิวเครื่องฟอกอากาศเนี่ยเรามักจะคิดถึงก็คือไส้กรองแพงมาก เวลาเปลี่ยนทีเนี่ยต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนมีประสิทธิภาพดีไหมอ่ะวันนี้มาดูเครื่องฟอกอากาศที่ไม่งอไส้กรองเชียวในตัวนี้มีชื่อว่า Brief Air Filter ค่ะ เป็นเครื่องฟอกอากาศที่ใช้ไส้กรองที่เป็นธรรมชาติ ประกอบไปด้วยต้นมอสขนาดเล็กร่วมกับชั้นของกากมะพร้าวถ่านขนแกะเอามากรองอากาศ การใช้งานเนี่ยมีการดึงอากาศสกปรกจากช่องด้านบน ผ่านระบบกรอง จากนั้นเขาก็จะปล่อยอากาศบริสุทธิ์ออกมาที่ฐานด้านล่าง เวลาตั้งใช้งานในบ้านจะเหมือนของตกแต่งเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้กับห้องสีเขียวของต้นไม้ ตัวเครื่องใส่ความสามารถ IoT สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงอัจฉริยะสั่งงานด้วยเสียงได้อีกด้วย หรือจะสั่งงานผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนก็ได้ เราสามารถเช็คได้ว่าฟิลเตอร์แต่ละชั้นนั้นหมดอายุหรือยังที่สำคัญการบำรุงรักษาเนี่ยก็ดูต่ำค่ะ เมื่อของพวกนี้หมดสภาพแล้ว ย่อยสลายกลายไปเป็นปุ๋ยได้เลยทันทีค่ะ ก็ดูองค์ประกอบเขาแต่ละอันสิคะดูมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติ